นอกจากที่พักอย่างโรงแรมและรีสอร์ทจะถูกนักท่องเที่ยวจับจองแล้ว บ้านพักหรือลานกว้างในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหลายแห่งค่ะ ก็กลายเป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด จนทำให้อุทยานหลายแห่งแออัดและก็มีการดูแลที่ไม่ทั่วถึงกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแนะนำให้นักท่องเที่ยวนะคะเลี่ยงไปสัมผัสบรรยากาศในอุทยานแห่งชาติใกล้เคียงเพื่อเลี่ยงความแออัด นอกจากนั้นค่ะนักท่องเที่ยวก็ยังจะได้สัมผัสธรรมชาติในอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะอุทยานแต่ละแห่งก็จะมีจุดเด่นและลักษณะภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกัน ซึ่งรวมถึงความหลากหลายของพันไม้ด้วย โดยจากข้อมูลของกรมอุทยานแห่งชาตินะคะ ระบุว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีที่ผ่านมา อุทยานแห่งชาติภูซางครอบคลุมพื้นที่จังหวัดพะเยาและเชียงราย ได้รับความนิยมมากที่สุดในปีนี้ค่ะกรมอุทยานจึงแนะนำให้เลี่ยงความแออัดไปเที่ยวในอุทยานใกล้เคียง เช่นอุทยานแห่งชาติดอยภูนางจังหวัดพะเยา และอุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกินกินพื้นที่จังหวัดน่านและพะเยา ส่วนอุทยานแห่งชาติทับลานค่ะครอบคลุมพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีและนครราชสีมา ซึ่งก็ได้รับความนิยมรองลงมา ก็แนะนำนะคะให้ไปเที่ยวใกล้เคียงก็คืออุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระบุรีและปราจีนบุรีโดยอุทยานแห่งนี้ค่ะมีสัตว์ป่าหายากและนกกว่า 300 ชนิด ปิดท้ายด้วยอุทยานแห่งชาติที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับ 3 ค่ะ คืออุทยานแห่งชาติตาดโตน จังหวัดชัยภูมิ โดยมีอุทยานแห่งชาติภูแลนคา จังหวัดชัยภูมินะคะ ซึ่งอยู่ไม่ห่างกันนัก มีจุดเด่นทางธรรมชาติที่หลากหลายทั้งหน้าผา สันเขา ลานหิน และก้อนหินรูปร่างแปลกๆ รวมถึงพืชพันธุ์ที่น่าสนใจ โดยนักท่องเที่ยวค่ะสามารถศึกษารายละเอียดแหล่งท่องเที่ยวและสำรองที่พักได้ทางเว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช หรือติดต่อ 02-562-0760 ในเวลาราชการนะคะ รวมถึงสอบถามได้ที่สายด่วน 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ สุบงกชสุขแก้ว Voice TV รายงาน